ป้ายเล็กๆแต่บอกเรื่องใหญ่ ทุกคนเห็นป้ายนี้บนมอเตอร์ไหมครับ มันคือบัตรประชาชนของเครื่องเลยนะครับ โดยปกติแล้วนะครับ สินค้าในอุตสาหกรรมจะมีป้าย nameplate ติดอยู่ที่เครื่องนะครับ เพื่อบอกข้อมูลสำคัญของสินค้าแต่ละตัว ก่อนที่เราจะซื้อติดตั้งหรือว่าซ่อมนะครับผมเราควรที่จะมาดู nameplate กันก่อนนะครับ โดยวันนี้เราจะพามาดู nameplate ของทั้ง 2 ตัวนี้นะครับผม โดยด้านซ้ายมือของผมนะครับผมจะเป็นตัว nameplate มอเตอร์ Mitsubishi SFQR นะครับผมและอีกด้านหนึ่งก็คือจะเป็นมอเตอร์ Mitsubishi SCL QR นะครับ โดยเราจะมาดูกันว่ามีอะไรที่เหมือนและแตกต่างกันบ้างครับ อย่างแรกที่เราสังเกตได้บนป้าย nameplate นะครับก็คือท้ายท้ายจะบอกรุ่นครับ อย่างเช่นตัวนี้ท้าย SFQR นะครับผมแล้วก็ตัวนี้ที่ป้าย nameplate จะเป็นท้าย SCLQR มอเตอร์ SCLQR นะครับเป็นมอเตอร์ 1 เฟส สามารถใช้ไฟบ้าน 220 โวลต์และมีกำลังอยู่ที่ 1.5 แรงม้านะครับและตัว SFQR นะครับผมเป็นมอเตอร์ 3 เฟสนะครับใช้ไฟ 380 โวลต์นะครับและมีกำลังอยู่ที่ 2 แรงม้า เหมาะสำหรับใช้งานในโรงงานอุตสาหกรรมนะครับ เช่นปั๊มน้ำนะครับ เครื่องจักรในโรงงานนะครับ โดยข้อดีของเจ้ามอเตอร์รุ่นนี้นะครับผมก็คือให้แรงที่คงที่ประหยัดไฟกว่าในกำลังที่เท่ากันครับ